ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีว่าดีว่าดี
สวัสดีค่
ลุงแสงค่
ดีว่า
ะ
กราบสวัสดี
ะ
หมู่ทุกคน
ค่ะคุณลุงค่ะ
ค่ะมันนี่ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันค่ะลุงแสงค่ะ ว่าลุงแสงนี่ฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณลุงนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะคุณลุงฝันจังใดค่ะ
โอ้ยตั้งแต่ เมื่อก่อนตอนตอนตอนมาบ่ฝันจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
กำลังกำลังมาฝันเบิ่งงวดนี้ งวดลูกหลานมาหาก็บ่ ได้บอกได้บอกวัดมันบ่ฝันก็บ่ฝันอีหลีฝันอยู่ซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ๆฝันก็ฝันไปจังซั่นล่ะฝันเรื่อยเปื่อยไปจักชื่อก็บ่ได้ดอก มันมาเมื่อคืนคืนคืนก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
มาฝันว่าย่างฝันว่าย่างเข้าป่าไปว่าไปหาเห็ด ไปไส ไปพ้อลิง ไปพ้อลิงเพิ่นได้ยิน เสียงแม่โตถามมาว่ามาหยังมาหยังไปไส ก็เลยบ่ทันได้ว่าจังได๋ซั้น ไปพ้อลิงเลย ถ่วงลิงย้านลิงเว้า เว้ากับแม่โตจักเพิ่นอยู่ไสเพิ่นได้ยินแต่เสียง อันว่าเพิ่น บ่ทันตายดอกตอนนั้นแต่ว่ารู้อยู่ว่าเพิ่นตายนั่นน่ะ
ค่ะ
ตอนในฝันนั่นบ่รู้ดอกแต่ว่า ก็ว่าคือหมู่เฮาไปนำกันนี่ จังซี่ล่ะบ่ได้สนทนาว่า เอออยู่ไสอยู่ไสก็บอกกันไปธรรมดา ไปเห็นลิง
ลิงยักษ์โตคุณลุง
ไปถามไปถาม แม่ใหญ่แม่ใหญ่ว่าให้ ดังไฟดังหยังนี่ล่ะดังไฟแล้วให้ลิงให้หยัง แม่ใหญ่น่ะว่าฝนตกลิงมันหนาวอย่าไปเฮ็ดมันเด้อ ลิงมันมันบ่เฮ็ดคนดอกคันบ่เฮ็ดมัน
ค่ะ
เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ว่าหยังแม่นว่าบ่เนี่ยก็บ่เฮ็ดอยู่แล้วล่ะ ไอ้ไปกาดตีขาขา
แต่ว่าในใจนี่ย่านคักละ
มันก็ยะเออย่านอยู่นั่นล่ะได้ยินตัวนั้นมาก็ว่าคันมันบ่ให้ บ่ให้มันมันบ่เฮ็ดหยังก็เลยใกล้ๆจักหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปนับเบิ่งละลิงมันมีจักโตละว่า ไปนับเบิ่งแล้วลิงมันมีอยู่สี่สิบหก
สี่สิบหกตัว
อู้ยคือหลายหลาย
ค่ะ
ไปหากินหยังจังไดไปจังได เลยว่า คือใกล้ว่ามันหนาว ว่าฝนตกคือฝนบ่ตก ก็ได้มีพื้นเปียกพื้นหยัง เอาฟืนมาดังไฟ จุดไฟขึ้นลิงลุก มีงามีงามาเฮาถอยออก
ตัวหน่อยตัวใหญ่บ่ลุง
ทั้งใหญ่ทั้งน้อยนี่ละ
ลิงนี่ลุกลุกลุกมาผิงไฟจังซี่บ่
เออมันลุกมาแล้วล่ะมันเห็นไฟลุกมันก็ลุกมา
อืม
บ่ได้เอิ้นมันไหน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในใจน่ะก็ ดังไฟนี่สิให้มันมาเพียงไฟ
ค่ะ
มันก็มาอีหลีบ่ไฟติดไฟลุกมันก็มามาถอยออก มันบ่ได้แนมเฮาเฮาบ่ได้ สนทนานำมันดอกระวังแต่ว่ามันสิ เฮ็ดเฮา
ค่ะก็ยังระแวงยังย่านอยู่
ก็ เว้าไปเว้ามาคือจังคล้ายๆกับมันก็เว้านำเพื่อน
เหมือนว่าเพิ่นเว้าเป็นบ่
ถึงพอสมควร
ค่ะ
โอ้บ่ เดี๋ยวว่าสิ ออกเมื่อก่อนคันนั้น สิไปทางหน้าพุ่นละบ่ได้ไปดอกมาพ้อลิง ดังไฟแล้วเรียบร้อยแม่ใหญ่ก็บ่ได้ว่าเมื่อก็เดินแม่ใหญ่บ่ได้ว่า เว้าแต่ว่าโอ้ยสิได้ออกเมื่อก่อนคันนั้นนี่
ค่ะ
บ่ไปหน้าบ่ไปทางหน้าอีกแล้วล่ะ ถ้าเลี้ยวขวา บ่ได้บ่ได้กลับทางเก่าดอก กลับทางเก่าแต่ว่าคนละเส้น
ค่ะ
บาดนี้แนมกลับแนมกลับหลังไปหน่อยหนึ่งลิงมันก็พากันลุกขึ้น อ๋อก็สิจังซี่ล่ะคือหมู่เฮาเพียงไฟเพียงหยังประมาณ
เพิ่นยกมือ
ยกมือขึ้นทั้งสองข้าง
นี้บ่จักเออยกมือขึ้นบาดนี้ยกมือขึ้นสองข้าง
ยกจักโตลูกลิง
ลุกยกลุก
ยกเบิดทุกตัว
ยกเบิดคู่โตนั่นติล่ะลุกขึ้นยืนกองไอ้หุ่มกองไฟน่ะ
อืม
แต่แน่มันก่อนเฮาเฮาก็ยกมือตอบมัน
ค่ะ
เฮาก็ย่างออกมาจากป่า ก้มหน้าย่างออกมามาหอบทางลาดยาง
ถ้าให้ลุงตีเป็นตัวเลขสิตีตัวใด
บัดนี้ โอ้ยตัวนี้ก็จักสิว่าจังไดล่ะคัน ให้แปลให้อันนี้ก็ เป็นอยู่บ่เว้ยเนาะ คืออยู่บ่คันสี่ คันสี่คันห้า อิหยังจังซี่ คันไปทั้งสามมันก็บ่สี่ห้าห้าบ่
ค่ะ
ฮู้จังไดประมาณนี้
สี่ห้าห้าเนาะ
เพราะว่าลิงยกมือจังซี่บ่
เออเลี้ยงมันยกมือบ่สุโตนั่นล่ะแต่ว่ามันยกสองข้าง
ลุงสิตีเป็นสี่ห้าห้า
คันให้แปลก็แปลไปหันแล้วแต่ว่าคัน โตลุง ฝันนั่นมัน เปิดตัวเลี้ยงนั่นตัวลุงนับเบิ่งนั่นมันสี่สิบหกโตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสี่หก
คันให้แปล เป็นปัญหาเป็น อันนี้นี่ก็ สิประมาณ สี่ห้าห้านี่แหละคันสามตัว
ค่ะสี่ห้าห้าเนาะ
ค่ะถ้าสองตัวเลยลูก
สองตัวนี่ก็เอาตัวนี่ละตัวสี่สองนี่ละสี่เอ้ยสี่หกนี่ละ
ค่ะ เพราะ
สี่หกเนาะ
เพราะว่าลิงสี่สิบหกตัว
อืม
ค่ะ
ลุงนี่นับแม่นบ่
เออห้องนี่ละนับเบิ่งเพิ่นให้นับมันก็นับเป็นคู่เป็นคู่มันนั่งสองกลุ่มกัน
ไผให้ไผให้ลุงนับ
แม่ใหญ่ยังว่า
ไม่ไงบอกนับลิง
เออมึงนับเบิ่งมึงมีจักตัว
ค่ะ
อืมค่ะ
บัดนี้ตอนออกเมือนั่นแม่ใหญ่เพิ่นเมือนำบ่ คุณลุง
บ่ฮู้บ่ได้บอกบ่ได้เว้าเพราะว่าบ่ได้บ่ได้อันนี้กับแม่ใหญ่นะ
คือหลังจากที่นับลิงแล้วก็
เพียงเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าแม่ใหญ่เขาไปจักเพิ่นอยู่หม้องใดอยู่ไสแต่ว่าได้ยินก็ฮู้แล้วล่ะว่าแม่ใหญ่เจ้าของนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่นี่เพิ่นก็เสียชีวิตเถิงแล้วเนาะ
โอ้
ตอนคุณลุงหันหลังกลับไปเบิ่งลิงก็บ่เห็นแม่ใหญ่แล้ว
บ่
เห็นแต่ลิง
ตอนเว้าน่ะก็บ่เห็นดอก เพราะว่าคือว่าบ่ได้
อืม
ได้ยินแต่เสียง
บ่ได้สนว่าแม่ใหญ่อยู่ไสอยู่ไสนะคือคือฮู้อยู่แล้ว
ได้ยินแต่เสียงปากเพิ่นเว้า
ค่ะ
เออ
แต่ว่าจักเพิ่นอยู่ไสก็บ่ได้แนมหา ณ ตอนนั้นจ้องแต่ลิงเพราะว่าลิงหลายแรง
เออ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
อู้ยบ่มีเลย
มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
มีแต่ออกมามาพอมาฮอดทางลาดยางกันนั่นจังไดก็ทางเฮือนกูพี่ล่ะกลับมาทางตะวันตก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นำทางลาดยางมาบ่ฮอดมันบ่จักมันหูเมื่อก่อน
ก็เลยหูเมื่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงแสงหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่
ค่
เออ
ะ
ะขอบคุณค่
เอาเบิ่งให้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ลูกให้หลาน
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแสงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่ห้าห้าสี่หกค่ะอายุเพิ่นหกสิบสี่ปีค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะฝันเห็นลิงค่ะฝันเห็นลิงอุลังอุตังว่าซั่นท่านผู้ชมกาเลยตีตัวเลขเป็นสี่ห้าห้าค่ะเพราะว่าในความฝันนั้นลิงยกมือขึ้นสองข้างค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าลิงนั้นนับเบิ่งนั้นเห็นสี่สิบหกตัวเพิ่นว่า ก็เลยตีเป็นตัวเลขสี่ห้าห้าแล้วก็สี่หกเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงแสงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ